โหลโหลโหลโจโจ้สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเราแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ข่าวเกี่ยวกับ แอมมี่ The Bottom Blues นะครับก็เป็นความคืบหน้านะฮะ ก็จากกรณีที่เจ้าตัวนะครับถูกจับกุมนะครับในข้อหาวางเพลิงนะครับสถานที่ราชการก็เป็นการ วางเพลิงบริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรมนะครับ ก็ที่เกิดเหตุเนี่ยพบเพลิงไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ นะครับก็ กลายเป็นคดีที่ตอนนี้เนี่ย หนึ่งที่ต้องโดนแน่ๆแหละก็คือคดีเกี่ยวกับวางเพลิงสถานที่ราชการเนาะแล้วก็ส่วนเรื่อง ของคดีอื่นเนี่ย เผาพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยก็ยัง ไม่มี ข้อมูลออกมานะครับว่าจะต้องโดนคดีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยตัวของแอมมี่ The Bottom Blues เองเนี่ยก็ได้โพสต์ยอมรับนะครับว่าการที่เขา ยอมรับถึงการกระทำอะว่าเขาเป็นผู้กระทำการเผาเองแล้วก็กระทำเพียงผู้เดียวนะครับวันนี้มีข่าวหนึ่งที่ออกมาว่ามีการจับกุมเพื่อนสาวคนสนิทของแอมมี่นะครับ บริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ เนี่ยผม ผมขอเปิดเผยชื่อแล้วกันนะคนเขาใช้ชื่อย่อแต่ว่าสื่อบางสื่อสื่อบางสื่อที่ ชื่อคล้ายๆกับ ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วกันเอาไปเล่นข่าวว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือคนนั้นก็คือลูกไม้ญาณิศานะซึ่งก็เป็น นักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยอีกคนนึงนะฮะที่มีบทบาท ในกลุ่มเยาวชน ปลดแอกเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ย ตอนแรกที่มีข่าวออกมาเนี่ยเราก็ติดตามว่า เออมีเพื่อนสาวคนสนิทร่วมวางเพลิงทั้งที่แอมมี่เขาก็โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวนะว่า ไม่มีคนอื่นนะครับเขาทำการคนเดียว ข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่ามีการจับกุม เพื่อนสาวคนสนิทซึ่งก็คือลูกไม้ญาณิศาเนี่ย ตำรวจก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้มีการจับกุมหรือว่าควบคุมตัวอะไรนะฮะ แต่ว่าบางสื่ออย่างที่ผมบอกว่ามีการไปนำเสนอเหมือนกับว่าแบบ เออเนี่ยก็จับกุมผู้ร่วมกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกไม้ญาณิศาเนี่ยเขาก็ มีบทบาทสำคัญก็คือเขาเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มเกียมอุดมไม่ก้มหัวเผด็จการสมัยที่เธอเรียนที่เตรียมอุดมนะครับ เด็กสาวคนนี้เนี่ยวัยเพียง ยี่สิบ ปีนะฮะแต่ก็มีความสามารถแล้วก็เคยไปแสดงผลงานระดับประเทศมาแล้วนะฮะสมัยเรียนที่เตรียมอุดมเนี่ยเธอมีทั้งผลงานร้องประสานเสียงเพลงที่ต้องบอกว่า skill การร้องเนี่ยระดับระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ผลงานอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งโอลิมปิกนะครับจนคว้าแชมป์ในหมวดของภาษาเยอรมันเมื่อปี สองห้าหกสอง เลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยเรียนอยู่รัฐศาสตร์จุฬาปีหนึ่งซึ่ง เธอเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลจากตำรวจนะครับว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าบางสื่อก็เอาไปตีความว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะครับว่าแอมมี่เขายอมรับมาแล้วนะครับการกระทำของเขาเนี่ยกระทำเพียงคนเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับว่าคนอื่นเนี่ยมีเอี่ยวหรือว่าบางสื่อเนี่ยที่พยายามชี้ชวนเกี่ยวกับ น้องลูกไม้ญาณิศาเนี่ยว่าเขาเป็นคนร่วมกระบวนการอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นหลักฐานอะไรต่างๆออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะก็ตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอ่อใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้แสดงความเห็นกันได้ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ